วิธีโพสต์รูปหลายรูปและใส่เพลงใน LINE ทำง่ายๆแตะไปที่แอป LINE แตะที่ Boom และต่อไปแตะที่ไอคอนกล้องเครื่องหมายบวก แตะที่รูปและวิดีโอขวามือล่างสุด เลือกรูปที่เราจะโพสต์ครับ เลือกเสร็จแตะต่อไป แล้วแตะที่เสียงที่เป็นไอคอนตัวโน้ตนะครับ ก็จะมีรายการเพลงให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เลือกเสร็จแตะเครื่องหมายถูกสีเขียว แตะเสร็จสิ้น ขั้นตอนสุดท้ายให้เราใส่คำอธิบาย แตะไปที่สาธารณะที่เป็นไอคอนรูปโลก เลือกว่าใครเห็นโพสต์เราได้บ้าง ตัวอย่างเลือกสาธารณะนะครับ และเลือกบัญชี LINE ของเรา แตะที่โพสต์ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ